ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะพามาดู จิ้งหรีดนะครับจิ้งหรีดของ ฟาร์มนะครับวิถีครูช่าง นะฮะ ก็อันนี้ก็เพิ่งเกิดเมื่อเช้านะครับมีอายุ1วัน นะครับสูตรของฟาร์มก็คือ จะใช้วิธีการ ปล่อยนะครับก็คือถาดไข่นี้
ใช่แล้ว
ก็คือจะยังไม่
โต๊ะ บ่ได้ขายคือว่าบ่เก็บ
เรียง นะครับ ก็คือจะยังไม่เรียงถาดไข่ให้มาก ก็จะปล่อยให้เขาอยู่แบบอิสระ นะครับ ก็จะใช้ กระสอบปุ๋ย นะครับ ปกไข่ไว้ นะครับ ปกไข่ไว้อบไว้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวก็ออกนะครับเดี๋ยวก็ออกตัวเล็กๆนะ เพียบนะครับ
หน้าก็เจ้าปลาต้มป่นอยู่
ตัวนี้ก็อีกบ่อหนึ่งนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกัน แรกเกิดนะครับ ก็ จะให้อยู่อย่างนี้เลยนะครับเพราะ
นี่เขา
ก็คือเขายังหาอาหารกินไม่เป็น ก็คือผมจะให้อาหารเขาโดยการ โรยไปรอบๆบ่อ นะเพราะว่าเวลาเขาเกิดเขาก็จะกินอาหารตัวที่เราโรยไป อาจจะดูรกหน่อย แต่ว่าวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้ จิ้งหรีดโตเร็ว นะครับทำให้จิ้งหรีดโตเร็ว เราก็ได้กินอาหาร นะครับค่อนข้างที่จะ ครบทุกตัว ทำให้การกินนะครับอาหารของจิ้งหรีดนั้น มีการเจริญเติบโตที่ สม่ำเสมอ นะครับสม่ำเสมอ นะครับ ก็จะยังไม่ยาย ไข่นะครับก็จะใช้วิธีการ ปกไข่นะครับปกไข่เพราะว่า จิ้งหรีดบางตัวนี้ก็คือบางตัวที่เขายังไม่ออกจาก ขุยมะพร้าวเขาก็จะอยู่ที่ ในขุยมะพร้าวนะครับ ก็คือตัวเขายังไม่แข็งแรงเขาไม่พร้อมที่จะออกมาข้างนอกนะครับเขาไม่กล้าออกมา พอเขาออกมานะครับก็จะแข็งแรง นะก็จะใช้วิธีการคือตอนนี้จิ้งหรีด ขนาด1วัน2วันเนี่ย คือเขายังไม่มีการเรียนรู้ เขายังไม่รู้ว่าการกินอาหารยังไงกินน้ำยังไงนะครับ ก็ จะสอนวิธี เราต้องสอนเขา นะเราต้องสอนเขา ผมก็จะเอาผ้านะครับเอาผ้ามาวางนะครับชุบน้ำแล้วเอามาวางเลย นะครับวางได้เลยนะครับไม่ต้องกลัว วางปุ๊บพอจิ้งหรีดเขา ตัวไหนที่เขาอยากกินน้ำเขาก็จะมากินนะครับ เราจะไม่ใช้ เอาน้ำไปใส่ขุยมะพร้าวเพราะว่าจิ้งหรีดเขายังว่ายน้ำไม่เป็นนะครับในระยะวันสองวันนี้เขาว่ายน้ำไม่เป็นแน่นอน นะครับจะเปลี่ยนขุยมะพร้าวได้ก็ต้องผ่านไป ประมาณ7วันนะครับ7วันนะครับสูตรทางฟาร์มนี้ก็จะใช้ประมาณ7วัน ถึงจะ เปลี่ยนเป็นขุยมะพร้าวนะครับ ก็อันนี้เป็น แรกเกิดนะครับของทางฟาร์ม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นะครับก็จะอยู่เนี่ยเขาจะชอบไต่ตามขอบต่างๆ แต่ว่าช่วงนี้คือผมจะยังไม่ เอาแผงไข่ใส่ให้เขานะครับเนื่องจากว่าคือ ปัญหาคือว่าถ้าเอาแผงไข่ใส่เยอะเนี่ย เขาจะ กินหัวอาหารไม่สมบูรณ์ ก็คือว่าการกินหัวอาหารบางตัวก็จะไปหลบซ่อนที่ตามแผงไข่จะไม่ออกมากินหัวอาหาร การเจริญเติบโตจะไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ทำเป็นการบังคับเขาไปในตัวว่าจะต้อง กินหัวอาหารก็คือไม่มีแผงไข่ให้เขาอยู่ นะครับช่วง 2-3 วันนี้นะครับ อันนี้วันแรกนะครับจะไม่มีเลย จะมีแค่ถาดไข่ 2-3 อันนะครับ ไว้เขาหลบซ่อน แต่ถ้า 2-3 วันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามสเต็ป นะครับแต่อันนี้วันแรกเขาก็จะปล่อยให้เขาอย่างนี้เพราะเขายังไม่มีการเรียนรู้ในการกินอาหาร เราจะต้องสอนให้เขาก่อน นะครับตามฟาร์มของวิถีครูช่างนี้ก็คือ จะสอนให้เขาหัดกินอาหารให้เป็นก่อน กินอาหารให้เป็นแล้วก็ กินน้ำให้เป็น นะครับกินน้ำโดยการดูดจากผ้านะครับที่จริงอ่ะผ้านี้เราไม่จำเป็นต้อง คือผมเห็นหลายๆเพจนะ ที่ใช้ผ้าที่เกี่ยวกับสำหรับจิ้งหรีดโดยเฉพาะคือบางทีไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นเพราะว่า แต่ถ้าถามว่าดีไหมดีแต่ว่ามันไม่จำเป็นมันเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับเราเราก็ใช้วิธีการแบบ ผ้าอะไรก็ได้แต่ว่าการทำความสะอาดผ้าต้องทำความสะอาดผ้าให้เยอะหน่อยก็คือเราจะต้องซักด้วยน้ำเปล่านะครับไม่ให้มี พวกสารเคมีพวกผงซักฟอกอยู่เพราะว่าต้องเข้าใจจิ้งหรีดว่านี่ เขาไวต่อสารเคมีมาก นะครับไวต่อสารเคมีเพราะฉะนั้น เราก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสารเคมีให้มาก นะครับ ช่วงนี้จะไม่น่าเป็นห่วงนะครับไม่น่าเป็นห่วงก็คือช่วงแรกเกิดจะไม่น่าเป็นห่วง ช่วงแรกเกิดนี้ก็คือ ภายใน 1-5 วันนี้สิ่งที่เราต้องควรระวัง ก็คือมีอะไรบ้างก็คือ1นะครับสิ่งต้องควรระวังก็คือ1เลยก็คือ การออกตามรูต่างๆที่เรายาแนวไว้ นะครับตัวไหนไม่ดีนะครับนี่เห็นไหมฟาร์มผมตัวไหนไม่ดีเราก็จะใช้วิธีการปะ นะครับสิ่งไหนตัวที่เขาจะออกได้เราก็ต้องปะให้เขา กัน เพราะอย่าลืมว่าเขาตัวเล็กมาก นะครับ ตัวเล็กแล้วเก่งมากด้วยนะครับตัวไหนที่เป็นรูเล็กๆเขาออกได้เขาออกเลย นะครับแต่เวลาเขาออกเขาจะไม่ออกตัวเดียวเขาจะออกเป็นกลุ่ม นะครับเป็นกลุ่ม เราก็จะเห็นว่ามันออกจากตรงไหนนะครับตัวของจิ้งหรีดนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ วิธีการใช้ก็คือใช้ซิลิโคนที่แห้งเร็วอุดได้ทันที นะครับนี่คือข้อดีของการ ยังไม่เรียงแผงไข่ นะครับจะปล่อยให้โล่งเพื่อที่เราจะสังเกตว่าตรงไหนที่เขาจะออกได้บ้าง นะครับจุดตัวไหนเป็นจุดอ่อนของบ่อเรา นะครับก็ขอฝากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฟาร์มของวิถีครูช่างนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับอันนี้คืออายุ1วันนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อมา มีวิธีการเลี้ยงนะครับให้นะครับมีอะไรข้อมูลอะไรที่สงสัยก็ ทักได้นะครับให้ความรู้เต็มที่ นะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับฟาร์มวิถีครูช่าง นะครับ ให้โอกาสสอบถามอยากรู้อะไรพิมพ์ใต้บ่อ ส่วนหัวอาหารนะครับก็ใช้เป็นหัวอาหารเพียว นะครับไปหัวอาหารเพียวนะครับแรกเกิด นะครับใช้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ